รับประกัน 1 ปีเต็ม โอ้ย อันนี้ 6 เดือน 6 เดือนไม่ต้องห่วง ผมกันเองคุยง่ายๆมันพังมันนู่นมันนี่ มาคุยกันแค่นั้น เรื่องน้ำเข้าก็ไม่เข้าหรอกนะ ผมทำขนาดนี้แล้วในอนาคต ผมจะซีลข้างในหมดเลยเดี๋ยวผมจะกล้าพูดเต็มปากเลยว่ามันกันน้ำ1,000,000%โยนลงน้ำเลยอะไรประมาณนี้เนาะ
You have my heart, we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star. Baby, 'cause in the dark, you can't.
ผมบอกไว้ว่ามันเป็นเซ็นเซอร์แม่เหล็กนะ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์แม่เหล็ก ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็ก มาดู เมื่อติดตั้งลงไปในรถ All New R15 แล้วนะครับผม มันจะเป็นยังไง ผมเปิดกุญแจ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับที่ติดตั้งเข้าไป นี่เราก็จะเดินสายมานะครับ แล้วก็จะรัดเข้ากับก้านเกียร์ จะเป็นก้านเกียร์แต่งก้านเกียร์เดิมก้านเกียร์แบบไหนก็ได้นะครับผมขอให้เวลาเราเข้าเกียร์นะครับ เซ็นเซอร์ มันวิ่งไปชนกับ ตัวแผ่นแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นทีเด็ดเราเลย ถ้าไม่มีแผ่นแม่เหล็กนะครับผมเซ็นเซอร์แม่เหล็กก็จะไม่ทำงานนะครับผม เราติดตั้งแบบไหนก็ได้ให้เรางัดเกียร์นิดเดียว นะ นิดเดียวหรือ เราจะปรับตั้งยังไงก็ได้ถ้าเราเซียนพอนะ ให้แบบว่าโอเคสำหรับการขับขี่ของเราแล้วเนาะ ปรับตั้งนี่เวลาเรางัดเกียร์สุดเกียร์แล้วมันก็ยังเป็นสีแดงอยู่ แต่บางเซ็นเซอร์บางอันนะครับมันก็จะไม่มีไฟโชว์ นะครับผม ตามนี้บางคนได้ไปก็อาจจะไม่ใช่สายสีดำนะอาจจะเป็นสายสีขาว นู่นนี่นั่นเนาะก็ลองดูรอดูก่อนว่าผมจะทำให้มันเหมือนกันโดยตลอดไหมก็มันก็ยังเป็นช่วงแรกๆเนาะที่ขาย แต่ว่า เรื่องการใช้งานเนาะก็ใช้งานมาพักหนึ่งแล้วเนาะ มันใช้งานได้โอเคอยู่นะนี่ ลองไปขับดูแล้วหรือใครอยู่แถวๆชลบุรีแถวๆสายเหิน shop เนี่ยก็ มาลองขับขี่ดูได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ1ชุดก็จะมีชุดสายตัวนี้มันก็จะไม่ได้ปลั๊กแบบนี้ไปนะอันนี้จะเป็นตัว ชุดสายที่ผมเอามาถ่ายทำเฉยๆเนาะ ก็จะเป็นชุดเซ็นเซอร์ที่ได้ไปชุดกล่องและ cable tie 2เส้นนี่แหละแค่นี้แหละชุดแค่นี้ จริงๆ จะ1ลูกสูบ2ลูกสูบ4ลูกสูบนะครับผมก็ราคา 1,600 บาทจบเลย ไม่ทำหลายราคาแล้วขี้เกียจปวดหัวแต่ถ้าเป็นคาวานะก็ต้องเพิ่มปลั๊กตรงรุ่นนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวมาคุยเรื่องรายละเอียดถ้าเป็นคาวาซากิถ้าเป็น2สูบยามาฮ่าฮอนด้าเนี่ยโอ้ยสบาย 1600 บาทจบนะครับผม โอเคตามนี้ติดตั้งง่ายด้วยได้ไปถึงปุ๊บเดินเซ็นเซอร์มา cable tie 2เส้นรัดแปะแม่เหล็กทีนี้ตั้งเซ็นเซอร์เลื่อนหน้าเลื่อนหลังปรับหาเอาเวลาเรางัดเกียร์นิดเดียวปุ๊บ เซ็นเซอร์มันจะทำงานเห็นไหม ถ้าบางรุ่นที่ ไม่มีไฟโชว์ที่เซ็นเซอร์นะครับผมก็ ฟังเสียงกล่องเอา step เดิมงัดเกียร์นิดเดียวปั๊บ มีเสียงดังที่กล่องเนาะตามนี้ ก็เป็นกล่องตัว V5 นะที่อยู่ใต้เบาะนี่แหละขี้เกียจเปิดแล้ว ผมก็ไม่ทำกล่องรุ่นไหนแล้วส่วนเรื่องการติดตั้งนะก็จะเป็นวิดีโอเก่าๆที่ผมจะส่งไปให้นะก็ติดตั้งชุดสายชุดอะไรเหมือนกันแหละไม่ต้องไปสนใจเรื่องกล่องเอ้ยมันเป็นกล่องรุ่นเก่าดิพี่นู่นนี่นั่นไม่ต้องไปสนใจผมส่งไปให้ก็ดูวิธีการติดตั้งนั้นแต่ว่าก็จะได้กล่องรุ่นใหม่ล่าสุดไปนะครับผมโอเคตามนี้แหละ ก็ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจหรือลองเปิดใจ ของเล่นชิ้นนี้ดูก็ได้นะครับ มันติดตั้งและใช้งานได้โอเค ผมเลยเอามาขายถ้ามันมีปัญหา ผมคงไม่เอามาขายให้มันแบบลำบากตัวเองหรอกมั้งเนาะโอเคตามนี้ก็ลองดูเรื่องเซ็นเซอร์กันน้ำ 1,000,000% เลยทีนี้ไม่ต้องห่วงนี่แค่นี้ รับประกัน1ปีเต็มโอ้ย1ปีเต็มอันนี้6เดือน6เดือนไม่ต้องห่วง ผมกันเองคุยง่ายๆมันพังมันนู่นมันนี่ มาคุยกันแค่นั้นเรื่องน้ำเข้าก็ไม่เข้าหรอกนะ ผมทำขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวในอนาคต ผมจะซีลข้างในหมดเลยเดี๋ยวผมจะกล้าพูดเต็มปากเลยว่ามันกันน้ำ 1,000,000% โยนลงน้ำเลยอะไรประมาณนี้เนาะแต่มันก็ยังเป็นปลั๊กแบบเหล็กเนาะมันก็ยังมีขึ้นสนิมบ้างอะไรบ้างเนาะโอเคตามนี้ บ่นมามากพอละก็ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจเนาะก็มาจัดแค่นั้นแหละจบ นี่เซ็นเซอร์ตัวเก่าผมก็ยังห้อยอยู่นั่นผมแค่ถอดออก ตามนี้เนาะอ้าวไม่ติดต้องเปิดกุญแจก่อนนะ ตามนี้ ดูก่อนในอนาคตผมก็จะทำเป็นไฟโชว์ หรือไฟไม่โชว์สามารถก็ทำได้นะไม่ให้ไฟโชว์แต่ว่าก็ทำงานได้ปกติ ตามนี้แหละ โอเค bye bye ไว้เจอกันใหม่ ก็เซ็นเซอร์ตัวนี้พูดถึงก่อนก็จะยกเลิกแล้วนะในปีหน้าผมก็จะไม่ได้โปรโมทโปรอะไรแล้ว ในราคา 1,300 บาทครบชุดก็จะไม่มีแล้วเนาะ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะไม่แยกขายนะใส่รุ่นกงรุ่นเก่านู่นนี่นั่น ผมก็ขายเป็นชุดนี้ไปเลยเพราะว่า ขายแยกผมกลัวมันมีปัญหาว่ะเพราะว่ากล่องมันก็ไม่ใช่ล็อตที่ผมผลิตเนาะโอเคตามนี้บ๊ายบาย ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ สายเหิน shop นะพิมพ์ Google Map ในแผนที่พิมพ์ชื่อเพจใน Google Map เนาะก็จะเจอที่ตั้งตรงนี้แหละก็จะเป็นหอพักเช่าธรรมดาอันแหละเนาะ ตามนี้แหละบ๊ายบายไปแล้ว
Duh.
มาดูกันขับขี่ของผมนะว่าจะเหมือนชาวบ้านไหม ผมปรับการสะบัดและปล่อยมือได้ โอเค มาดูนะเราจะใช้เวลากี่นาทีถึงพัทยานะครับผม ไป5 4โอ้ทางทำอยู่เพิ่งใจเย็น มาดูการขับขี่ของผมนะ วิญญาณลอสซี่เข้าสิง5 4 3เอา2แล้วนี่หว่า เฮ้ย น่ากลัว ไปแล้วเราจะเข้าทางเขาไม้แก้วแล้วก็ไปทะลุ อะไรวะ ไม่รู้ <laughs> แถว มาบประชันหรือเปล่า ไป หมอบแล้วครับ โอ้ยเป็นไงล่ะมันสบายมากเลยนะ มันไม่ต้องกำคลัตช์และไม่ต้องผ่อนคันเร่งในการเข้าเกียร์ เสียงลมน่าจะมาเต็มว่ะ โอ้ย